ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในเดือนมกราคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุลักษ์ของชาวราศีกันย์คือดาวพุธนะครับการที่ดาวประจำตัวของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนของธนูแบบนี้เรียกว่าพุธณตำแหน่งเรือนธนูของชาวราศีกันย์ได้ติดตำแหน่งของอุดมเกณฑ์นั่นเองครับส่งผลทำให้ชาวราศีกันย์เองมีความสำเร็จเกิดขึ้นได้สูงเลยทีเดียวมีรูปแบบของการทำอะไรก็มักจะได้รับความราบรื่นความสำเร็จดีแก่ชีวิตเลยทีเดียวแหละครับซึ่งถึงแม้นะครับดาวพุธนะครับโดยพื้นฐานนะครับณตำแหน่งธนูจะเป็นตำแหน่งปลากก็จริงแต่สำหรับชาวราศีกันย์เองที่เป็นอุดมเกณฑ์มาเป็นตัวช่วยตรงนี้ก็ทำให้คุณนะครับหลุดพ้นจากในเรื่องราวที่แย่ๆไปได้อาจจะเจออิทธิพลเล็กๆน้อยๆคือเรียกว่าความเป็นปลากคือความไม่มั่นคงสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นคุณอาจจะเจอจุดของการที่เรียกว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายบ้างเป็นช่วงๆแต่ในช่วงจังหวะที่แย่ๆมันก็คือไม่ใช่เป็นเรื่องราวที่ใหญ่โตนั่นเองครับมันก็ช่วยเหลือคุณได้เยอะนะครับจากตำแหน่งอุดมเกณฑ์นั่นเองทำให้ชาวราศีกันย์เองครับก็ยังเป็นลักษณะของการเติบโตและก็มีความก้าวหน้าที่ดีเลยทีเดียวเกี่ยวกับชีวิตของคุณโดยเฉพาะจังหวะที่ดาวพุธเองโคจรเป็นปกติหลังจากวันที่ 16 มกราคมเป็นต้นไปเรียกว่านะครับดาวประจำตัวของคุณคือดาวพุธนะครับโคจรพักองศาหรือโคจรวิปริตมาแล้วตั้งแต่วันที่ 20 ธันวาคมนะครับคราวนี้นะครับเขาจะเดินเป็นปกติอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 16 มกราคมช่วงจังหวะนั้นนะครับทำให้ชาวราศีกันย์เองมีชีวิตที่รู้สึกถึงความมั่นคงขึ้นมีชีวิตที่ก้าวหน้าขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณจะเจออะไรที่ติดขัดบ้างหรือปัญหาที่เข้ามาบ้างหรือความไม่มั่นคงบ้างมันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 16 เท่านั้นซึ่งพอหลังจากวันที่ 16 เป็นต้นไปชีวิตของคุณก็ถือว่าราบรื่นราบเรียบประสบความสำเร็จมีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาสู่ชีวิตนั่นเองครับเพราะฉะนั้นก็อดทนเฝ้ารอนิดนึงนะครับช่วงครึ่งเดือนหลังก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีแก่ชาวราศีกันย์กันเลยทีเดียวล่ะครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการงานของชาวราศีกันย์กันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีกันย์ก็จะเป็นดาวเจ้าเรือนประจำตัวของคุณนั่นแหละครับก็คือดาวพุธนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับดาวพุธเองจะมี2ภพเรือนนะครับก็คือภพเรือนของตนุลักษ์ก็คือเป็นดาวประจำตัวของตัวคุณและก็อีกภพเรือนนึงก็คือดาวเจ้าเรือนการงานของคุณฉะนั้นอิทธิพลของการที่ดาวพุธนะครับเดินดีในช่วงครึ่งเดือนหลังจึงทำให้นะครับเรื่องการงานของชาวราศีกันย์จะขับเคลื่อนไปได้ในช่วงครึ่งหลังนั่นเองช่วงครึ่งแรกอาจจะเป็นลักษณะของการที่ถดถอยบ้างหรือมีจุดของความไม่มั่นคงบ้างมีอุปสรรคบ้างจากอิทธิพลของความที่ดาวพุธเองก็เป็นปลากแต่ก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละครับว่าเป็นปลากก็จริงแต่มีตัวช่วยอย่างอุดมเกณฑ์เข้ามาช่วยได้อยู่เพราะฉะนั้นนะครับมันก็ถดถอยเพียงเล็กๆน้อยๆเท่านั้น ทำให้นะครับถึงแม้จะอยู่ในช่วงถดถอยในช่วงครึ่งเดือนแรกก็จริงแต่มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่ที่เสียหายหนักให้แก่ชาวราศีกันย์นั่นเองครับเพราะฉะนั้นชีวิตของคุณก็ยังขับเคลื่อนไปได้ดีมีรูปแบบของความสำเร็จกันได้อยู่นั่นเองซึ่งจริงๆแล้วนะครับถ้าเกิดพูดกันตามสเต็ปก็คือดาวพุธของคุณจริงๆแล้วจะเริ่มดีขึ้นตั้งแต่วันที่8มกรานะครับเพราะว่าในช่วงของวันที่8มกรานี้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่ดาวพุธจะเดินมนก่อนคือพูดง่ายๆก่อนหน้านั้นนะครับโคจรวิปริตเดินถอยหลังคราวนี้นะครับพอหลังวันที่8มกราคมนะครับดาวพุธเองก็จะเดินมนมนก็คือเดินไปข้างหน้าแต่เดินข้างหน้าแล้วหยุดนิ่งแล้วก็เดินไปข้างหน้าแล้วก็หยุดนิ่งเป็นช่วงๆแบบนี้มันก็เลยเปรียบเสมือนกับว่ายังโคจรผิดปกติอยู่นั่นเองหรือความคืบหน้าแทนที่จะเติบโตไปได้อย่างรวดเร็วมันก็อาจจะมีจุดของการเป็นอุปสรรคเข้ามาเป็นท่อนๆหรือเรื่อยๆได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่พอหลังจากวันที่16มกราคมก็ถือว่าเดินเป็นปกติโดยธรรมชาติของมันแล้วนะครับช่วงนั้นเองก็ทำให้ชีวิตของคุณในเรื่องของการงานขับเคลื่อนไปได้มีความสำเร็จก่อตัวขึ้นมาหลังจากวันที่20มกราคมเป็นต้นไปเรื่องราวการงานของคุณจะมีเหตุและก็ทำให้คุณประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวแหละครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการเงินของชาวราศีกันย์กันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีกันย์คือดาวศุกร์การที่ดาวศุกร์ของคุณนะครับโคจรมาอยู่ในเรือนของมังกรแบบนี้เรียกได้ว่าการเงินของคุณอาจจะเจอภาวะอึดอัดนิดนึงเพราะเนื่องจากว่านะครับดาวศุกร์อยู่ในเรือนมังกรเป็นภพเรือนที่ดีอย่างปุตตะก็จริงแต่ว่าอยู่ณเรือนของคู่ศัตรูอย่างดาวเสาร์และแถมมีดาวเสาร์นะครับอยู่เคียงข้างกับดาวศุกร์แบบนี้ก็อาจจะเจอสภาวะกดดันอึดอัดเกี่ยวกับการเงินได้หรือรายจ่ายเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับมันก็อาจจะมีอะไรที่ค่อนข้างจะมีความล่าช้าถึงแม้การเงินของคุณนะครับมีความสำเร็จอยู่เพราะเหมือนที่พูดนั่นแหละครับว่าดาวศุกร์ณเรือนของมังกรเองก็ยังได้ตำแหน่งที่ดีก็คือตำแหน่งของเทวีโชคก็คือมีเรื่องราวที่ดีอยู่นะครับแล้วก็ภพเรือนนี้ก็เป็นภพเรือนปุตตะด้วยปุตตะก็คือเกณฑ์เรื่องราวของการริเริ่มหรือโอกาสใหม่ๆเพราะฉะนั้นก็เปรียบเสมือนกับว่าชาวราศีกันย์เองอาจจะมีลู่ทางในการสร้างโอกาสใหม่ๆโอกาสที่จะสร้างรายได้ใหม่ๆหรือช่องทางเงินก้อนใหม่เข้ามาให้คุณได้เห็นนะครับแต่ก็อาจจะเป็นอุปสรรคหรือความล่าช้าได้ด้วยหรือแทนที่จะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเยอะแยะมากมายอาจจะถูกทอนลงไปจากดาวเสาร์นั่นเองครับเพราะถือว่านะครับศุกร์กับเสาร์อยู่คู่กันแบบนี้ก็บั่นทอนกันไปเรื่อยๆนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นการเงินของคุณนะครับจะดีก็จริงแต่มันก็ดีแบบไม่สุดนะครับมันก็จะเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเป็นช่วงๆมีความไม่มั่นคงอยู่มีรูปแบบของการที่จะติดขัดหรือความล่าช้าออกไปเกี่ยวกับการเงินที่คุณรอคอยได้ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับและนะครับหลังจากวันที่ 25 มกราคมเวลา 10:30 38 นาทีดาวศุกร์ของคุณจะยกออกจากมังกรเข้าไปสู่ในเรือนของราหูภพเรือนของราศีกุมนั่นเองครับเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้นะครับก็จะทำให้คุณรู้สึกโล่งใจขึ้นเกี่ยวกับความกดดันจากคู่ศัตรูนะครับแต่ก็ยังอยู่ในเรือนของคำว่าอริอริก็คืออุปสรรคอริก็คือรายจ่ายแล้วก็อริก็คือเรื่องราวของปัญหานะครับจึงเรียกได้ว่านะครับมันก็เปรียบเสมือนกับว่าคุณยังเจอสภาวะกดดันอยู่เจอรายจ่ายที่เยอะอยู่เจอเงินที่ออกไปได้อยู่เช่นเดียวกันแต่อย่างน้อยๆมันก็อึดอัดใจน้อยกว่าตอนที่เจอดาวเบียนอย่างดาวเสาร์เข้ามาเบียนแบบนั้นดีกว่านะครับอย่างน้อยๆมันก็ดีขึ้นแหละครับอย่างน้อยๆมันก็จะทำให้เรารู้สึกโล่งใจขึ้นหน่อยนึงเกี่ยวกับในเรื่องราวของการเงินของคุณแต่ก็รายจ่ายเยอะแหละครับมันก็เพราะว่าภพเรือนอริก็คือรูปแบบของภาระรูปแบบของการรับผิดชอบหรือภาวะหนี้สินหรือรายจ่ายที่เข้ามากดดันคุณได้ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับแต่ก็ดูแล้วสถานการณ์ด้านการเงินของคุณนะครับก็ยังเติมได้อยู่นะครับเพราะว่าองค์ประกอบของดาวอื่นๆก็ยังไปได้สวยอยู่นั่นเองครับมันก็ยังมีทางรอดมีทางออกได้อยู่เสมอนั่นเอง ฉะนั้นนะครับในเรื่องราวของชีวิตของคุณเกี่ยวกับด้านการเงินนะครับมันก็อาจจะติดขัดบ้างนะครับในเดือนนี้มันก็อาจจะรู้สึกกดดันได้บ้างนะครับสำหรับในเดือนนี้แต่ก็ดูแล้วก็ไม่ได้แย่จนเกินไปถึงขนาดที่คุณเอาไม่อยู่หรือควบคุมมันไม่ได้นั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวของความรักของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนความรักของชาวราศีกันย์ก็คือดาวพฤหัสนั่นเองครับการที่ดาวพฤหัสของคุณนะครับโคจรได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์และติดตำแหน่งเกษตราธิบดีอยู่ณเรือนของราศีมีนแบบนี้แล้วก็เล็งลัคนาของชาวราศีกันย์แบบนี้เรียกได้ว่านะครับชีวิตของคุณนะครับจะเจอเรื่องราวที่ดีเกี่ยวกับความรักการลงตัวเกี่ยวกับความรักอย่างมากกันเลยทีเดียวนะครับเพราะเปรียบเสมือนกับดวงของความรักเป็นเกษตราธิบดีและสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งครับเหมือนที่บอกนั่นแหละครับว่าเหตุการณ์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของการกดดันเรื่องงานการกดดันเรื่องเงินหรือสภาวะเกี่ยวกับความเครียดอะไรก็แล้วแต่เมื่อนะครับพฤหัสเล็งลักของคุณแบบนี้ทุกๆเหตุการณ์ที่แย่หรือทุกๆปัจจัยที่จะทำให้คุณกดดันก็แล้วแต่จะผ่านไปได้หมดแหละครับเพราะเนื่องจากว่าอิทธิพลของดาวพฤหัสถ้าต้องถึงลัคนาแบบนี้เปรียบเสมือนกับว่าตัวของคุณจะได้รับการปกป้องรักษาคุ้มครองปกปักจากดาวพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์นั่นเองทำให้ชีวิตของชาวราศีกันย์อาจจะเจอการกดดันเครียดนะครับก่อนหน้าก็จริงแต่สุดท้ายผ่านไปได้หมดแหละครับโดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับความรักครับสำหรับในเดือนมกราคมนี้ถือว่าเป็นจุดที่ลงตัวถือว่าเป็นจุดที่คุณจะได้รับความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างดีแล้วก็มีรูปแบบของความรักที่เป็นลักษณะของการได้รับการเกื้อกูลสนับสนุนคนรักของคุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของเขาจนทำให้คุณได้อานิสงส์จากความสำเร็จจากคู่ครองได้ด้วยเช่นเดียวกันเลยต้องบอกว่านะครับในเดือนนี้ของคุณนั้นเรื่องอื่นๆอาจจะไม่เด่นก็จริงนะครับแต่ดวงดาวแห่งความรักเกื้อกูลคุณอย่างเต็มที่เลยทีเดียว support คุณอย่างเต็มที่เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นนะครับมันก็ยังมีจุดที่ดีๆอยู่นะครับสำหรับชาวราศีกันย์ในเดือนนี้และสิ่งที่สำคัญสำหรับคนโสดก็เช่นเดียวกันครับในเดือนนี้ก็ถือว่าชีวิตของคุณขับเคลื่อนไปได้ดีเลยทีเดียว ชีวิตของคุณนะครับค่อนข้างที่จะมีรูปแบบของความรักที่ลงตัวได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ก็อาจจะมีการแข่งขันอึดอัดใจเกิดขึ้นได้เป็นช่วงๆยังไงนะครับในเดือนหน้าจะดีกว่านี้แน่นอนแต่เดือนนี้ยังไงก็อาจจะได้เจออานิสงส์ดีๆด้านบวกๆแล้วล่ะครับเพราะดาวพฤหัสนะครับก็โคจรดีมาแล้วตั้งแต่วันที่17ธันวาคมที่ผ่านมานะครับก็เลยส่งผลทำให้ชาวราศีกันย์หยิบจับอะไรก็มักจะได้รับความสำเร็จโดยเฉพาะเกี่ยวกับในเรื่องของความรักคุณนั่นเองครับและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในเดือนมกราคมนี้นะครับต้องบอกว่าในเดือนมกราคมนี้ของชาวราศีกันย์เองถือว่าเป็นเดือนที่อาจจะดูเหนื่อยดูยากดูเครียดนิดนึงมีภาวะรายจ่ายเยอะโดยเฉพาะการเงินของคุณนั่นเองนะครับแต่ก็ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนที่บอกไปแหละครับพฤหัสตัวเป้งนะครับซึ่งเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์เล็งลัคนาคุณแบบนี้แถมโคจรเป็นปกติแถมติดตำแหน่งเกษตราธิบดีและยังติดตำแหน่งของอุดมเกณฑ์แบบนี้จะเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆเลยทีเดียวที่จะ support ให้ชาวราศีกันย์รอดพ้นจากทุกๆวิกฤตหรือรอดพ้นจากทุกๆปัญหาไปได้อย่างแน่นอนนะครับทำให้นะครับในเดือนนี้อาจจะเจออุปสรรคบ้างแต่สุดท้ายเอาอยู่ในทุกเรื่องราวนั่นเองเหมือนดังคำที่บอกนั่นแหละครับว่าต่อให้ดาวทั้งกระดานเสียนะครับแต่ขอให้ดาวดวงหนึ่งที่ดีอย่างดาวพฤหัสเถอะครับมันก็จะเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าดาวทั้งกระดานเสียแต่พฤหัสก็คุ้มครองคุณได้ต่อให้คุณเจออุปสรรคคุณก็จะเอาตัวรอดได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเดือนนี้จะเป็นเดือนที่เหนื่อยแต่เหนื่อยแล้วรอดได้นะครับและเหนื่อยแล้วก็ยังมีเรื่องดีๆเกี่ยวกับความรักได้อยู่เช่นเดียวกัน แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้2คนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมี3ปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่1คือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่2นะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่3คือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่า คุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและ3สิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ